สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องดดูนะคะ วันนี้เรามา reaction รายการไม่ใช่ <laughs> reaction MV ใหม่ของใครคะ
NCT Wish ค่ะ
เอ้ย น้องวิชนั่นเอ
น้อง Wish รอบนี้เป็น
ง
title แล้วคุณแม่
title แล้ว
title แล้วกับ title ที่มีชื่อว่า
Color Vibrancy
<laughs>
Color
สีสีนี่เหรอเนี่ยชอบรูป teaser ของ NCT Wish ตอนนี้ที่มันเป็นสีแต่ละคนที่
อ่า
เห็นรูปสักพยานที่ตัวเป็นสีชมพูหมดไหม
อ่า
แล้วมันมีสีแต่ละคนมันเลิศนี่ชอบอะไรที่มันแบบ
เอามันเลิศเหรอ
เป็นมีสีประจำตัว
มี signature แต่ละคนใช่ไหมมีครูไหมคะ
นักแต่งเพลงเจ้าเก่าเจ้าเดิม คือแม่เคนซี่นั่นเอง
ให้เคนซี
กลับ่มาให้ทำให้อีกครั้ง
เออ
หลังจากที่ไม่ได้ทำเพลงเซิร์ฟกับเพลงอันเนี้ยที่เราเพิ่งดูไป
Baby Blue
BabyBlue ไปมัน
อืม
รอบนี้เขากลับมาทำให้ก็
เนาะ
รอชมเลย
เฮ้ยต้องเป็นแนวแบบสนุกสุขสนแน่เลยเห็น teaser แวบๆเพลงก็ดู สนุกดี
ยังไม่ได้ดูเลยสนุกดีแล้วเหรอ
<laughs> ดู teaser ไง
อ่ะเริ่มเลยนะคุณแม่
อ่าเริ่มเลยค่ะ เฮ้
อืม
ยยอมเลยความ สีสัน colorful
แต่เมื่อกี้ AI เหรอ
หล่อ เฮ้ย
เปิดเพลงนี้เหรอ อืม
หล่อ
Wish and Watch นี่ลูกชาย
มาแนวแนว ป๊อปป๊อปอีกแล้วนะที่เป็นแบบ ตลาดนัดต่างๆ
<laughs>
โอ้ยหล่อมาก
โอ้ย
อ๋อเป็นสีสันยามค่ำคืนแม
ข้าม่คืนแม่
โอ้ pre-hook ดีเลย
เพลง NCT สุด
เออ ย้อนเลย
ๆอันนี้ใส่ชุดสีประจำตัวไหม ไม่ใช่ใช่
อาจจะยัง
Bring out the color
อ่า อ๋อเป็น color ไง
งานศิลป์เหรอ
งานจิตรกรรม อ๋อ หลายอย่างแล้วก็หลายชุดมาก นี่
จังฉาจีอ่ะ พูดได้ไหม
ทำไมอ่ะ
มันมาได้อ่ะ
มันดู plain ๆหน่อยมันก็มีเปลี่ยนสีนะ
เออ อุ้ยอันนี้มันเหมือนนี้เลยอ่ะไอ โรงงานคิวปิดทีใหม่
อ๋อ ใช่ไหมเออสไตล์ยังแบบ สไตล์น้องๆชัดเจน
บีดเหรอ
เฮ้ย
ชาเดไลวะ
มันต้องมี bridge เนาะ
เดมันเดโรอ่ะ ฉากนี้สวยนะมันงามดี
โอ้ โอ้
มันบาดายแต่มันงามดี
มีดาว เออ
นี่รู้สึกว่าเสื้อผ้ามันแอบวะวายยังไงก็ไม่รู้มันดูแบบ ก็สีสันดี
ก็สีสันไง
อ๋อแม่นี่อันนี้แต่งตัวเป็นสีตามคนหรือเปล่ามึงเนี่ยสิใช่ไหมน่ะ
อ๋อ หรือเปล่าหรือเปล่า
จำสีก็ไม่ได้ไง
<laughs> จากวิยาสีชมพู เออพี่ครูก็สีแดง
ถูกมาแล้วมั้ง
น่าจะใช่
นี่สีเขียวนี่ไง
เออ
แล้วเวลสีอะไรหรอ
เดียวเหมือนจะสีเหลือง อ๋อนี่ไงสีโอนสีม่วง
อ่าสีประจำตัวเนาะ
ใช่เลยแม่เฮ้ยทำไมรู้ดีว่ะ
อ๋อนี่ไงเป็นสี30 ปี SM
ไงคะ
นี่รู้สึกว่าเพลงอ่ะ เหมือนเพลง NCT
อ่ามีสไตล์ NCT ชัดเจน
NCT ชัดเจนมีความเป็น SM Town มี
อืม
bridge ที่เพราะ
อืม
ทุกครบทุกอย่างแต่
ไหมคะ
รู้สึกว่า รอบนี้มันเหมือนไม่ใช่ WISH เท่าไหร่พูดอย่างนี้ได้ไหมเพราะว่ามันรู้สึกว่าเพลงเนี่ยมันคล้ายกับเพลง
อืม
NCT Dream ที่เพิ่งปล่อยมามันหมัดไปหน่อยเหมือน
อ๋อ
มันนี่เขารู้สึกว่าเพลง feel เพลงเหมือนแบบ BTTF เหมือน
อ่าอ่าอ่าคือมันไม่ได้ฟังยากนะแต่มันก็มีความรู้สึกว่ามันจะเป็นแนวที่ฟังยากยังไงไม่รู้แต่มันก็ไม่ฟังเข้าใจฉันไหม <laughs> เธอเข้าใจฉันไหม
อ่ะเพลงมันไม่ได้เรียก attention ขนาดนั้น
เออเออเออ
พูดอย่างนี้ได้ไหมเพราะว่าความรู้สึกนี่รู้สึกว่านี่อะชอบเซิร์ฟมากกว่าเพลงนี้ด้วยซ้ำ
ใช่ฉันรู้สึกว่าเซิร์ฟค่าแต่งตัว <laughs> ฉันชอบเซิร์ฟมากเพราะว่าเซิร์ฟเป็นดูมีความเป็น WISH อยู่พอสมควรเลยแบบมากๆเลยแต่อันนี้ดูแบบเหมือนจะพยายามโตขึ้นมามันก้ำกึ่งว่าจะไปทางแบบเข้มเข้มเข้มเลยหรือจะไปน่ารักอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อือหือ แต่นี่แอบไม่ชอบท่อนร้องเสียงมันดนตรีมันก็ดังกว่า
อ่าอ่าอ่า
กว่าศิลปินไปด้วยบอกไม่ถูกท่อนฮุกมันแปลกๆนี่รู้สึกว่าท่อนฮุกวีจัมก็จะเป็น feel คล้ายๆอย่างเงี้ยแหละแต่
อืมอืม
เพลงก่อนอันนี้มันทำไว้ดีไงแบบป๊อปป๊อป
ใช่
ป๊อปป๊อปเดี๋ยวกูชอบมาก Steady ก็ชอบมาก
อ่า ป๊อปป๊อป steady
เออแล้วพอมาเซิร์ฟอีกก็รู้สึกว่าอุ้ยเออมันทำมาแบบปูแบบเลเวลเลเวลมาเรื่อยๆแล้วเนี่ยจนมาเพลงนี้รู้สึกว่าอาจจะยัง
เนาะ ฉันว่าเขาลองอะไรใหม่ๆ
ก็ลองอะไรใหม่ๆแหละ
เออ
และ MV อ่ะ
นะเอาละ
นี่ก็ชอบเซิร์ฟมากกว่า MV แรงไหม
แต่วีเซิร์ฟก็ถ่ายแบบ เหมือนถ่าย vlog ไปเที่ยวทะเลอะไรเฉยๆนะ
ไม่มันก็มีลูกเล่นอันนี้ก็มีลูกเล่นอันนี้ก็มีลูกเล่นแต่อันนี้รู้สึกว่า
มีลูกเล่นใช่ไหม อืม
MV มันดูแบบ
อืม
ธรรมดาลูกเล่นปกติธรรมดาไหม
คือเหมือนเขาใช้มุกเดิมๆที่เคยทำมาแล้วใน
เคยใช้กับ
MV ก่อน
ใน unit อื่นๆด้วย
ๆซึ่ง MV ก่อนๆของ Beach ดีมากนะ <laughs> แล้วอันนี้มันเหมือนแบบยำรวม ที่เคยทำมาแล้วมันก็เลยไม่ได้รู้สึกมีอะไรต้องว้าวสักเท่าไหร่อ่ะเออ
นี่ว่างบอาจจะหมดไปกับ2 MV แรกไปแล้ว BabyBlue กับ Surf อะไรอย่างงี้เพราะค่าตั๋วเครื่องบินมันแพงไป
หรอ ไม่บัมที่แล้วก็ ถ่าย3 MV เหมือนกัน
หรอ
เออถามว่าแย่ไหมมันไม่แย่นะเพลงเนี้ยเออมันก็มีกลิ่นอายของความเป็นวิชอยู่แต่ว่ามันไม่ติดหูแค่นั้นเอง
มันอาจจะโตในหัวใจก็ได้แม่อาจต้องลองเปิดใจฟังหลายๆรอบ
อืม อ่า ใช่ใช่ต้องฟังหลายๆรอบ
มั้ง
เออเหมือนป๊อปป๊อปไงป๊อปป๊อปตอนแรกก็ยังเอ๊ะนิดนึงแต่ฟังไปฟังมาก็ได้เลย
ป๊อปคือที่หนึ่งตอนเนี้ย
ที่หนึ่งหรอได้ยินว่าแว่วๆนะว่าแบบยูชิไหมถ้าจะไม่ผิดได้ร้อง high note แบบ เลย high note ฉ่ำเลย
แต่ใน MV เราไม่เห็นนะแม่เนาะเราต้องไปดู performance ก่อนว่า
เออไม่เห็น ไม่ perform
อ่ะแม่เริ่มเลยนะคะหนึ่งสองเริ่ม
เฮ้ย
ทำไมไม่ใส่ชุดสีสีมาล่ะ
เฮ้ย มันมีเปลี่ยนระหว่างทางอยู่
NCT ชอบใช้เสียงอย่างนี้เนาะ
เออเออเออใช่ความกึ่งแรป เฮ้ย
มัน SM อ่ะเนี่ย
ซากุยะคือ ยอมผมคือถูกต้องมาก
แต่ฮีเขาย้อมผมหรือยังผมแฟนซีอ่ะผมทองเนี่ยไม่เคยเนาะ
เหมือนจะไม่เคย ฉันชอบเสียงใจฮีนี้มาก
แต่ช่วงนี้ชิอนเรียก
เรียกเธอหรอ
เรียกสุดๆตอนยิงตอนที่ไปแข่งกีฬาสีน่ะโอ้ยคลิป
<laughs>
ฉ่ำหมด
กำลังสุกงอม
หน้าฉ่ำอ่ะ
เฮ้ย
แต่ชิออนดูไม่ออกนะว่าเกิดปี03อ่ะเอ้ย02ด้วยซ้ำ
หล่อ
หรือเปล่า
เกิดช้าจัง นี่ ยูชิล่ะ ยูชิก็ย้อมผม
แม่
สว่างเลย
เนี่ย confirm The Boy ก่อนนะแล้วนี่ย้อมผมชมพู
นี่ แต่เพลงนี้ใจฮีได้ center บ่อยนะเนี่ย
ก็ต้องครึ่ง vocal อ่ะ
ว่าปกติไม่ค่อยขึ้นหน้าขึ้น center เท่าไหร่
อยู่ที่ center เลยนะท่อนฮุกอ่ะ
อืม เฮ้ย โอ้ใจฮีฉ่ำมาก
ท่อนฮุกมันเป็นท่อนร้องด้วยแหละมันไม่ค่อยมีคำติดหูในท่อนเท่าไหร่
เออ มาดูท่อน bridge หน่อยเถอะ ใครเป็นคน high note
แต่นี่ชอบชายเดอะไลท์นะ
นี่ไง ยูชิ แต่ high note แบบหน้านิ่งมาก เออ
โอ้ยอะไรหรือนี่คือบริด ซ้ำอีกรอบ
มันมี bridge หนึ่ง bridge สอง
<laughs>
เรียวน่ารักอ่ะ
เพิ่งดูรายการมินจูคาบินที่ น้องไปออกกับ ซากุยะ
ไงคะ
ซากุยะคือนิ่งอยู่นะ จริงๆก็นิ่งทั้งวง
ที่ทางวง ที่อายจัง
CTI สุด
โอ้ยแม่ภูมิใจมากใจฮีได้ ซีนช่ำ
ๆแต่ท่อนท้ายไม่ได้ขึ้นมาข้างหน้าเลยนะ
ให้เขาบ้าง นี่ เฮ้ย เฮ้ย
เออทำไมต้องจีบมือ
ว้า
หวานเหรอ
ตั้งวงไงปอนตั้งวง อืม เออ
เอออ๋อเนี่ยเป็นสีแต่ละคน
เออ ใช่ เออเออ
เออ
อะไรอ่ะ เออ
เออแต่ชีก็เปิงกับวอนบินนะมันมี
เปิดกัน
หมายถึง
<laughs> ยังไงคะ
มันมีความแบบ เล่น ไปเลยดีชอบไปเลยด้วยกันเป็นเพื่อนกันไง
อ๋อเออเออ นึกว่าเป็นแฟนกัน
อ้าว งงเธอเป็นสาววายเหรอ
นิดนึงอ่ะฟังอีกรอบแล้วมีความรู้สึกที่เปลี่ยนแปลงไหมคุณ
นิดหนึ่งได้ <laughs>
<laughs> นิดนึง
ได้อยู่นี่รู้สึกว่ามันใหม่ๆด้วยแหละ
เออ เออ
เรียกว่าใหม่
เหมือนจะลองทางใหม่ๆสำหรับน้องใช่ไหมแต่ก็ไม่ได้ใหม่สำหรับ SM เออ <laughs> มันก็เลยแอบนิดนึง
ๆนี่ว่าอันที่เลิศอ่ะคือเซิร์ฟแท็กในอัลบั้มเนี่ย
อืม
กับเพลงที่มีชื่อว่าวิชุนี่ฟังแล้วก็ได้อยู่
ใช่ ก็ชอบเพลงนี้ตรงที่ว่าเออเหมือนแบบ ให้โชว์ skill vocal กันเยอะขึ้นนะเอาดีๆถ้าสังเกตนะแบบหลายๆคนยืนกลางได้ ยืนกลางมากขึ้นได้ high note มากขึ้นอะไรอย่างงี้ก็ดูอะไรเป็น แบบใหม่แบบสับเป็นอีก challenge หนึ่งของน้องๆได้ท้าทายความสามารถตัวเองนะเออ
แค่ออก MV มา3 MV ในอัลบั้มเนี่ยก็ถือว่า
ก็คือเกินคาดแล้วเนาะ
เพียงพอแล้วเพราะว่าเพลงในอัลบั้มมีตั้ง7เพลงก็ไปฟังกันได้
เออ เยอะมากเลยเนาะเหมือนร้องคนละเพลงเลย
เรียกว่า รีบเติมเพลงเลยเพราะว่าเดี๋ยวต้องทัวร์คอนอีกแล้ว
ไอ้
มีน่าจะเพลงมันจะน้อยไปก็เลยต
เออ้
องใส่ list มาเยอะๆซึ่ง ได้หมดเลย
ได้ <laughs> ขยันมากเลยเนาะเออ
พร้อมไปดูเซิร์ฟปีหน้าแล้วไหมแม่
แบบสูตรวันนี้ค่ะสำหรับ MV เพลง Color ของ NCT Wish นะคะใครมีความคิดเห็นยังไงนะคะคอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้นะคะสุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องดาดูเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปใหม่ๆและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดเวลาลงคลิปใหม่ค่ะสำหรับวันนี้นุกกี้ค่ะ
ไอริค่ะ
ขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย
Bring out the color
เฮ้ยก็ร้องได้นี่ก็ติดหูแล้วนี่
เดมาเดโร <laughs>